สวัสดีครับ ผมก้อง เอ เอฟ เก้า ครับผม ตอนนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆใน Socialcam นะครับ แล้วก็สวัสดีชาวสเมิร์ฟแลนด์ทุกคนนะครับ วันนี้ก้องถือชาอยู่นะครับ ซึ่งกินไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอนำเสนอเลยแล้วกันนะครับ เป็นผลิตผลจากอาจารย์ผมเองครูสุดสวยสุดสาวสุดเซ็กซี่นะครับ ครูแอนนะครับ เรียนมา ตั้งแต่ม สี่ ยันม หก มปลายนะครับ ก็ได้ดีก็เพราะเขานี่เลยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอร้านกาแฟ Shanti Coffee นะครับผมกาแฟเวียดนามที่อร่อยที่สุดในจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้าใครได้มาเนี่ยก็มาเส้นประตูเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็ดูทางขวามือนะครับ ถ้ามาจากประตูเชียงใหม่นะครับ ดูขวามือไว้นะครับ จะเป็น ร้านกาแฟสวยๆนะครับ มุม ในสวนนะครับเหมือนอยู่บ้านถ้าคุณมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่เราจะรู้สึกว่านี่แหละมันคือบ้าน และนี่คือ background ด้านหลังมันสุดยอดมาก และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนี้แล้วนะครับกับ Shanti Coffee นี่โอเค พูดถึงครูแล้ว วันนี้ก็มีเพื่อนๆและครูด้วยนะกันนะครับต้อนรับเขาเลยทั้งหมดเลยทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สาวครับ มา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 
ครูค่ะครูครู นี่ครูค่ะครูค่ะ
นี่ อันนี้ครูแอนนะครับผมครูอนุนาของเรานะครับผมนี่ครูแอนทักทายหน่อย
ครูประจำชั้นค่ะครูประจำชั้น
นะ
ค่ะ
งามก็ครับขอบคุณ
อันนี้ลูกครูค่ะนี่ลูกครู
อันนี้ลูกครูนี่ลูกครู
อันนี้ลูกครูค่ะ
นั่นใครครับนั่นใคร
อันนั้นพี่ชายค่ะ
ไม่ใช่แล้วอะไรก็ ครูทักทายแฟนคลับผมหน่อยแล้ว
ก็ขอฝากกล้องไว้ในอ้อมอกและหัวใจของทุกๆคนทั่วประเทศด้วยนะคะเป็นเด็กน่ารักค่ะดูนะคะ
แล้วก็ฝากกาแฟครูไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Shanti Coffee กาแฟเวียดนาม เริ่มแก่แก่เซนเดอร์นะครับอันนี้เพื่อนๆพิมพรหรือน้องแป้ง
ค่ะ
แขสุจิตราและจ๋าวิลวันครับ <laughs> พวกเราวันนี้
อย่าลืมชาติคอฟฟี่นะคะ
มีโอกาสมาเยี่ยม โอเค
happy นะคะ
อย่าลืมมาแล้วก็อย่าลืมมาที่นี่นะครับผมประตูเชียงใหม่แล้วก็มาเลยเออรักนานจุ๊บจุ๊บ
เช็คหน่อย